ฉะนั้นธรรมะที่ เกิดขึ้นในภายในจิตใจเนี่ย ที่เป็นเครื่อง ปิดกั้นไม่ให้บรรลุถึงความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประพฤติปฏิบัติ อย่างถ้าเป็นสมถกรรมฐานเนี่ย ก็ทำให้ใจไม่สงบเหมือนกัน ส่วนผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน นี่นิวรณ์เองก็เป็นเพียงแค่ สภาพธรรมะ ซึ่งเป็น อกุศล ไม่ใช่กุศลนะเป็นอกุศล หรือเป็นพวกอะไร สิ่งที่ประกอบพร้อมกับจิตเหมือนกัน ซึ่งมันเกิด แล้วมันก็ดับเหมือนกัน นะมันไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะ ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป มันเกิด ที่ไหนมันก็ดับของมันที่นั่นแหละ เราต้องทำความเข้าใจ นะ ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง มันปิดกั้นแต่มันไม่ได้ปิดกั้นแบบถาวรนะ มันเกิดมันดับเดี๋ยวปิดเดี๋ยวไม่ปิดนะ ไม่กั้น อันนี้นิวรณ์นะนิวรณ์ห้า หรือ ทำเครื่องปิดกั้นไม่ให้บรรลุถึงความดี ถ้าจัดเป็นประเภทกิเลสมันก็จัดเป็นประเภทกิเลส อย่างกลาง นะอย่างกลางนะ อย่างกลาง ถ้ามีชื่อเรียกนี่ก็เรียกว่าปริยุทธานกิเลส นะคนเรียนมาก็ พอบอกปริยุทธานกิเลสก็อ๋อ มองออก แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษามาก็ดูตามสภาพที่มีจริงเท่านั้นเองถ้ามันเกิด ก็มีหน้าที่ ระลึก รู้ หรือมีหน้าที่กำหนด นะมีหน้าที่กำหนด รู้ตามที่มีจริง อย่างข้อแรกนะ ข้อแรกเนี่ย เครื่องปิดกั้นไม่บรรลุถึงความดีเนี่ยคือกามฉันทะ กามะความใคร่ฉันทะก็ความ รักความพอใจก็คือความใคร่ในอะไรในกามนะ พูดง่ายๆจิตเนี่ย มันติดข้องหรือติดจมอยู่ <coughs> กับ กาม นะกับกาม อาจจะหมายถึงกามารมณ์ หรือกามคุณทั้งห้าในที่นี้ท่านหมายถึงกามคุณทั้งห้า กามคุณทั้งห้าเนี่ยรวมอยู่ในนั้นด้วย อย่างเช่น กามคุณทั้งห้าก็มีรูป มีรูปมีเสียงมีกลิ่น มีรส มีการสัมผัสถูกต้อง อันนี้เวลาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องอย่างตากับรูปที่อาศัย ตากับรูป เวลากระทบกัน นะกระทบกัน เกิดอะไร เกิดจากสู่วิญญาณ พอรู้ มันก็จะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็จำได้ว่ารูปสวยไม่สวยก็เป็นเรื่องของ สัญญาชอบไม่ชอบเป็นเรื่องของสังขาร มันจะเกิด วันหนึ่งหนึ่งเนี่ย เราเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัส บางครั้งเราก็นับไม่ได้ว่ากี่ครั้ง นับไม่ได้ว่ากี่ครั้งนะ เดี๋ยวมันปรากฏ มันก็สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะ อะไร ถ้าเรายินดีในรูป ยินดีในเสียงยินดีในกลิ่นยินดีในรสยินดีในการสัมผัสถูกต้อง มันก็ ถ้าเป็นองค์ธรรมก็เป็นโลภะ เป็นโลภะเป็นราคะ มันก็กลายไปเป็นกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจ นอนเนื่อง ฉะนั้นบางครั้งถ้าคน ที่ปฏิบัติแบบสมถะโดยอาศัยบัญญัติ เราเรียกว่า ก็ต้องมีธรรมเป็นเครื่อง แก้ว่าไงเครื่องแก้เอาเจริญกายคตาสติ หรือเจริญอสุภกรรมฐานไว้ กรรมฐานที่ตรงกันข้าม กับความสวยความงาม แต่ในทางปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ย หรือผู้ที่เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ในหมวดนิวรณ์ 5เนี่ยในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระพุทธเจ้าท่านสอนให้กำหนด รู้นะก็รู้คือกามฉันทะ หรือเครื่องปิดกั้นเนี่ย คือกามฉันทะ นะเกิดขึ้นอย่างไร เกิดขึ้นได้เพราะเหตุใด แล้วก็ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเจริญขึ้น จนถึงความไพบูลย์ คือมัน บริบูรณ์สมบูรณ์นะหรือเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันหมดไปมันเสื่อมไปเพราะเหตุใด ก็ต้องรู้ชัดในเหตุนั้นด้วย นะต้องรู้ชัดในเหตุนั้น จริงๆเนี่ย อาหารของนิวรณ์ห้าเนี่ย ท่านบอกว่า เพราะความ ไม่แยบคาย นะเพราะความไม่แยบคายในสิ่งที่เรียกว่า สุภนิมิต สุภนิมิต สุภนิมิตก็คือ เครื่องหมายนิมิตเครื่องหมายที่เราเห็นว่ามันสวย มันงามอย่างเงี้ย พอเพลินไปเนี่ยไม่มีสติเนี่ย ก็ไปติดอยู่กับ ความสวยความงามนั่นนะ เขาเรียกว่านิอาหารของนิวรณ์ห้าคือเป็นปัจจัยนำมาซึ่งผลทำให้เกิดนิวรณ์ แต่เพราะความไม่แยบคาย แต่คนเรียนธรรมะก็คืออโยนิโสมนสิการนะคือไม่แยบคาย มันเกิดขึ้นแทนนะพอไม่แยบคายมันก็เกิดละมันก็มีอาหารแล้ว พอมีอาหารเนี่ยมันก็เจริญ แล้วก็สมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นสิทีเนี้ย ถ้าเป็นคนก็ มีอาหารกินไม่บกพร่องก็ร่างกายก็อ้วนพี มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังนะสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันมีปัจจัยก็คือมีอาหารนั่นนะ มีอาหารของมัน นิวรณ์เองก็มีอาหาร นะมันจึงมีกำลังที่จะปิดกั้น การปิดกั้นของเขาคือจิตเราก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นไง หมกมุ่นอยู่กับความสวยความงามอย่างนั้น บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นบางคนเห็นดอกไม้สวยๆเห็นไหมลืมตัวไปเลยถ่ายรูปถ่ายรูปเหมือนกัน <laughs> ก็มีเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก หรือเห็นหน้าผาสวยๆอย่างเงี้ยลืมนึกไปว่ามันอันตราย อยากจะถ่ายภาพนะเห็นข้างล่างเห็นท้องฟ้า นะถ่ายถอยไปเรื่อยลืมไปนึกว่ามันสูง หล่นลงมาตายก็มี เห็นไหมหรือบางคนเห็นทะเลสวยๆก็ลืมไปให้เพื่อนถ่ายรูป ก็ถ่ายกับทะเล หล่นลงไปก็โดนคลื่นกลืนไปเลยก็มีเห็นไหม มันมีให้เห็น เนี่ยมันคือพอเกิดขึ้นอิสรภาพเราก็หมดนะเรี่ยวแรงที่มีที่จะต่อกรกับ สิ่งเนี้ยก็ไม่มีอ่ะหมดอิสรภาพ กลายเป็นทาสไปโดยปริยายเลย เหมือนกับหมดเรี่ยวหมดแรงเลยพอทำเครื่องปิดกั้น ไม่ให้บรรลุถึงความดี จะทำใจให้ผ่องใสเนี่ยมันก็ไม่ผ่องใสแล้วมันขุ่นมัวแล้ว มันมองมันไม่มีกำลัง ฉะนั้นคนที่ทำสมถะจึงต้องหันไปคิดเรื่องอื่นนะไปคิดเรื่องอื่นนะ ไปพิจารณาเรื่องอื่นที่ตรงกันข้าม แต่ผู้ที่จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยต้องรู้ตามที่มีจริง ตั้งแต่ขั้น กระทบเลย ทำยังไงจะไม่หลงไปให้อาหารมัน นะกามฉันทานิวรณ์ ก็ต้องแยบคายในสิ่งที่เรียกว่าสุภนิมิต เห็นเนี่ยก็ต้อง เห็นหนอนะ เห็นหนอ บางคนเห็นหนอก็ชอบหนอแล้วอย่างเงี้ย สวยหนองามหนอ อ้าว ถึงขั้นพอใจติดใจไปแล้วก็มีอย่างเงี้ย โอ้มันเร็วมากเลยนะเนี่ยอาหารมันพอมันอิ่มแล้วมันก็พอใจแล้ว เห็นไหมมันเกิดขึ้นเร็วแต่จริงๆมันเกิดปั๊บมันก็ดับเกิดดับเกิดดับ รวดเร็ว ถ้าแยบคายปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่เป็นเครื่องปิดกั้นแล้ว นะไม่เป็นเครื่องปิดกั้นมันเกิดที่ไหนล่ะมันก็ดับที่นั่นก่อน หรือถึงแม้มัน ชอบไปแล้วมันพอใจไปแล้ว แต่ถ้าแยบคายเนี่ยมันก็เกิดที่นั่นมันก็ดับที่นั่นเหมือนกัน ไม่มีเราชอบแล้ว ไม่มีเรา พอใจ ในกามคุณอารมณ์แล้วไม่ติดใจหรือไม่ติดข้อง ในสิ่งนั้น มันเป็นเพียงแค่ สภาพธรรมะที่มันเกิดแล้วก็หมดไป ดูง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่นี้ นะมันเร็ว ต้องให้รู้ให้ถูกนะรู้ให้ถูก เข้าใจให้ถูก จะได้ไม่ต้องวิ่งหาที่โน่นที่นี่ หาที่โน่นที่นี่ก็ไม่เจอหรอกวัดไหนสำนักไหน ถ้ำไหนโคนต้นไม้ที่ไหนเรือนว่างที่ไหนก็ไม่เจอ เพราะมันอยู่ที่นี่ นะที่นี่ทันทีแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่ปัจจุบันขณะนี้ ถึงแม้ไปที่โน่นที่นี่ก็ต้องดูที่นี่เนี่ย ก็ต้องปฏิบัติที่นี่ไม่ใช่ปฏิบัติที่โน่น นะต้องเข้าใจให้ถูกนะอันนั้นคือ สภาพแวดล้อมที่ อาจจะเอื้ออำนวยความสะดวก แต่เราก็ต้องปฏิบัติที่นี่คือที่เนี่ย ที่รูปที่นามที่กายที่ใจที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือที่ สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏอยู่นี่ต่างหาก นะนิวรณ์มันเกิดขึ้นที่นี่ ต้องจัดการที่นี่ นะไม่ใช่ไปที่โน่นนะ ไกลเหลือเกิน นะ ต้องที่นี่ทันทีเดี๋ยวนี้ มัวแต่หาก็ช้า นะไม่ทัน